เฮ้ยไงเพื่อน
เฮ้ยว่าไง เฮ้ยเดี๋ยวนี้โรงเรียนเราอ่ะ ห้องน้ำสะอาดขึ้นเยอะเลยเนาะ
ใช่ใช่เราก็ว่างั้นแหละเนาะ
โครงการ Happy Toilet หรือสุขาดีมีความสุข เป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่สนับสนุนให้โรงเรียนกว่า สามหมื่น แห่งทั่วประเทศ ปรับปรุงและพัฒนาห้องน้ำในโรงเรียนให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน
ทุกๆคนในโรงเรียนจงช่วยกันดูแลเอาใจใส่ ห้องน้ำของโรงเรียนให้น่าใช้ขึ้น ซึ่งห้องน้ำของโรงเรียนบ้านดงวิทยาคาร ได้ผ่านการประเมินตามเกณฑ์มาตรฐาน ห้า ส ดังนี้
สอที่หนึ่งสะอาด ทุกๆจุดบริเวณห้องน้ำจะต้องมีความสะอาด ปราศจากเชื้อโรค แล้วก็ไร้กลิ่นอันไม่พึงประสงค์ครับ
ที่สองสะดวก มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างมือ กระจก กระดาษชำระ สบู่ มีจำนวนห้องน้ำเพียงพอต่อความต้องการของนักเรียนในโรงเรียน และที่สำคัญ ควรตั้งอยู่ใกล้อาคารเรียน เพื่อความสะดวกรวดเร็ว ยามฉุกเฉินครับ
สองที่สามสบาย ห้องน้ำของโรงเรียนได้เปลี่ยนเป็นแบบชักโครกทุกห้อง แถมยังมีที่ฉีดพร้อมใช้งานทุกห้องอีกด้วยครับ ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงวิทยาคาร ท่านผอ.สุราชหงส์ทอง ที่ใส่ใจนักเรียนให้ได้ใช้ห้องน้ำอย่างสะดวกสบายครับ
สอที่สี่สุขลักษณะ มีป้ายบอกประเภทห้องน้ำ สุขาชาย และสุขาหญิง ห้องน้ำทุกห้องมีถังขยะแบบฝาปิด มีแสงสว่างเพียงพอทำให้ไม่น่ากลัวเกินไป ช่องระบายอากาศช่วยให้อากาศถ่ายเท ลมยังพัดเย็นอีกด้วย
สอที่ห้าสวยงาม จากที่ได้กล่าวมาข้างต้นนั้น ทั้งสี่สอส่งผลให้บริเวณห้องน้ำของโรงเรียนบ้านดงวิทยาคาร ดูสวยงาม น่าใช้ และได้มาตรฐาน สร้างความพึงพอใจให้กับทุกๆคนในโรงเรียนเป็นอย่างยิ่งครับ
ขอบคุณโครงการดีๆ โครงการสุขาดีมีความสุขมากๆครับ